ไปไหนมา
เวียนเทียน ถึงวัดปุ๊บเขาลงกันหมดเลย <laughs> เวียนเทียนไม่ได้เวียน เออ หล่อเทียนหน่อย
ไปหล่อเทียน ไปหล่อเทียนพอ
อืม อ้าวนี่ อืม
อะไรเอ่ย
ยำปูม้า
กี่สิบอ่ะ
60
80
80นี่ยำเจของเจตูนนะครับ เจตูนวัดทองสายนะ ยำมะกรูด
ผัก
ทะเลนะครับ
กูดทะเล
โอ้ย
เท่าไหร่60
60เจตูนขายถูกเหรอ อุ้ยอร่อย ก่อนจะ เจตูนมาสานต่อปลาท่อนนะ ก่อนปลาท่อนขายหน้าวัดตรงป้อม ผมกินตั้งแต่เด็กก่อนยำปลาข้าวสาร อร่อยมาก ตั้งวงหน้าวัดนะ ก่อนเด็กๆวัยรุ่น
ส้มมะรุม อยู่กรุงเทพไม่มีกิน
เนี่ย อันนี้ป้าบวน แซ่บๆนี่แกงส้มป้าบวน อร่อย อันนี้ แกงปอดนะเพื่อน แกงปอด อาพลีนะ แกงเนื้อหมดไปแล้วผมกินหมดไปแล้วนี่แกงปอด อร่อย ไม่ใช่แกงเนื้อหมดไปแล้ว เนี่ยต้มจืดป้าบวน เนี่ย เมื่อวาน กะเพราปลา มาดูรสตอนฉาง อร่อยนะ signature
อันนี้30แกงส้ม30ต้มจืด30
ป้าบวนขายถูก
อันนี้ แกงปอด ไม่รู้กี่สิบ
30
อันนี้40ซื้อเมื่อวาน
กับข้าวพลาขายถูกนะครับอร่อยด้วยใครมาเที่ยวพลานะ อย่าลืมนะครับอุดหนุนนะ ไล่เนี่ยหน้าวัดมาถ้าใครกินยำก็ ยำเจตูนนะครับหน้าวัดทองทรายนะ ถัดมาอีกก็กับข้าวป้าบวน ถัดมาอีกหน่อยก็กับข้าวอาพันลีนะครับ ทีเด็ดแล้วเส้นนี่ วิ่งลงหาดพลานี่ อิ่มแน่นอน อร่อยด้วย ราคา บ้านๆด้วย แต่รสชาติไม่บ้านนะครับ รสชาติ คุณภาพแล้วก็ เออ เปิด อันนี้ไม่ได้กินวันพระนะ อันนี้ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ไม่ได้กินนะ นี่กับแกล้มหรือกับข้าว อะไรนะ
หิวนม
ให้ดูเลยนะ
กินข้าวหมดไปอ่างหนึ่ง
เออ
ร้องกินนมอีกแล้ว แม่ครับหนูหิวนม
มา ไป